ในพุทธประวัติอันยิ่งใหญ่และเปี่ยมด้วยพลังแห่งธรรมะ มีเรื่องราวหนึ่งที่หลายคนเคยได้ยิน แต่ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน เรื่องนั้นคือเรื่องพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในป่าเลไลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระองค์ทรงอยู่ห่างจากหมู่สงฆ์และได้รับการดูแลจากช้างกับลิงเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงนิทานเก่า ไม่ใช่แค่นิยายทางศาสนา แต่คือภาพสะท้อนความเข้าใจอันลึกซึ้งถึงธรรมะ ความสัมพันธ์ของชีวิต และความบริสุทธิ์ของจิตใจ ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ ชนชั้น หรือแม้แต่เผ่าพันธุ์วันนี้ เราจะเดินทางย้อนกลับไปยังป่าเลไลเพื่อรับรู้เรื่องราวนั้นอีกครั้ง และนำมาสะท้อนในชีวิตของเรา ว่าในยุคแห่งความเร่งรีบนี้ ธรรมะจากช้างและลิงจะสอนอะไรเราได้บ้างเนื้อเรื่อง ป่าเลไลและการประทับอยู่ของพระพุทธเจ้าในช่วงหนึ่งของพุทธกาลเกิดความไม่ลงรอยกันในหมู่สงฆ์ณวัดวรุวัน เมืองราชคฤห์พระพุทธเจ้าทรงเห็นว่าการสั่งสอนในเวลานั้นไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ จึงเสด็จออกจากหมู่สงฆ์ลำพัง มุ่งหน้าไปยังป่าลึกชื่อป่าเลไลในป่าลึกที่ไม่มีผู้คน ไม่มีเสียงสาธยายธรรม ไม่มีภิกษุ ไม่มีอุบาสก ไม่มีพระราชา ไม่มีคฤหัสถ์พระพุทธเจ้าประทับอย่างสงบ และที่นั่นเอง มีสัตว์สองตนที่มาเฝ้าดูแลพระองค์อย่างสุดความสามารถช้างป่าลิไลกะ เป็นช้างป่าเชือกหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น มันเห็นพระพุทธเจ้าประทับอยู่เพียงลำพัง ก็รู้สึกเลื่อมใส จึงตั้งใจถวายการดูแล ทั้งขุดน้ำ ถวายน้ำจากงวง นำผลไม้มาให้ สะอาดบริสุทธิ์เสมอลิงตัวหนึ่งในบริเวณนั้น เมื่อเห็นช้างทำความดี ก็ปรารถนาจะทำบ้าง จึงไปหาน้ำผึ้งมาถวายพระพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ทรงรับไว้ ลิงดีใจจนกระโดดโลดเต้นด้วยความปิติ และพลัดตกลงมาตายในทันทีในเรื่องนี้ แม้จะดูเหมือนเรียบง่าย แต่แฝงไว้ด้วยความลึกซึ้งทางจิตใจและหลักธรรมจำนวนมากธรรมะจากช้าง ความมั่นคง การมีน้ำใจ และวินัยช้างนั้น เป็นสัตว์ใหญ่ หนักแน่น เดินช้า แต่มุ่งมั่น ไม่รีบร้อน ไม่หุนหันพลันแล่น เมื่อช้างป่าลิไลกตัดสินใจจะดูแลพระพุทธเจ้า มันไม่ใช่แค่อารมณ์ชั่ววูบ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่ขาด ไม่บกพร่องเราสามารถเรียนรู้จากช้างตัวนี้ได้ว่าการทำดีนั้นไม่ใช่ทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบ แต่คือการทำอย่างสม่ำเสมอ มีวินัย และตั้งมั่นการทำความดีที่ยั่งยืน ต้องอาศัยการฝึกฝนใจ และมีเมตตาในระยะยาวช้างยังแสดงถึงขันติคือความอดทน เมื่อมีสัตว์อื่นมากินอาหารที่ตนเตรียมไว้ ก็ไม่ขัดขวาง ยอมถอยกลับ แล้วกลับมาใหม่ในวันถัดไป ทำดีโดยไม่เรียกร้อง ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ประกาศคุณความดีของตนธรรมะจากลิง ความตั้งใจบริสุทธิ์ แม้ไม่สมบูรณ์ลิงนั้น ตรงข้ามกับช้างโดยสิ้นเชิง มันว่องไว อารมณ์เร็ว ใจร้อน และมีแรงผลักดันจากอารมณ์ขณะหนึ่ง แต่สิ่งที่ลิงตัวนั้นมี คือเจตนาบริสุทธิ์มันไม่ได้มีแผน มันไม่ได้คิดยาว แต่มันมีศรัทธา มันอยากทำดี พอมันเห็นช้างถวายของ ก็อยากทำดีด้วยบ้าง จึงไปหาน้ำผึ้งมาถวายแม้ผลของการกระทำนั้นจะไม่ยั่งยืน ลิงตายหลังจากถวายของ แต่ธรรมะที่มันสื่อถึง คือการกระทำที่ออกจากใจแท้ แม้เพียงชั่วขณะ ก็สามารถงดงามและมีคุณค่าได้เราไม่ควรดูแคลนการกระทำของผู้ที่อาจดูไม่สมบูรณ์ในสายตาสังคม เพราะสิ่งที่มีค่ายิ่งกว่ารูปลักษณ์ภายนอก คือความจริงใจเปรียบเทียบร่วมสมัย ช้างกับลิงในตัวเราทุกคนมีช้างและลิงอยู่ในใจในบางเวลา เราเป็นเหมือนช้างสงบนิ่ง มีแผน มีวินัย มั่นคงในทางธรรม แต่ในบางเวลา เราก็เป็นเหมือนลิง หุนหัน รวดเร็ว อารมณ์พุ่งพล่าน มีแรงกระตุ้นจากใจชั่วขณะคำถามคือ แล้วเราควรเลือกอย่างใดคำตอบคือ ไม่จำเป็นต้องเลือกจงฝึกให้ช้างในใจเราแข็งแรงด้วยการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ฝึกกฎมาธิ ศีล และปัญญา และจงเคารพลิงในใจเพราะมันคือพลังแห่งความตั้งใจ ความศรัทธา และการลงมือสิ่งที่เราต้องมีคือ สติเพื่อรู้ว่า เมื่อไรควรเป็นช้าง เมื่อไรควรปล่อยให้ลิงแสดงตัวการอยู่ลำพังกับธรรมะ พระพุทธเจ้าเสด็จไปอยู่ลำพัง ไม่ใช่เพราะพระองค์ละทิ้งโลก แต่เพราะพระองค์ต้องการให้โลกทบทวนตัวเองบางครั้ง การหันหลังให้เสียงภายนอก คือหนทางในการฟังเสียงข้างในทุกวันนี้ โลกเต็มไปด้วยเสียงเสียงของโซเชียลมีเดีย เสียงของความคาดหวัง เสียงของการเปรียบเทียบเราควรถอยกลับมาอยู่กับตัวเองบ้าง อย่างที่พระพุทธเจ้าทรงทำ ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อมองเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นความศักดิ์สิทธิ์ของใจ ไม่ใช่ฐานะช้างกับลิง ไม่มีศีล ไม่มีเพศ ไม่มีวรรณะ ไม่ได้สวดมนต์ ไม่ได้เข้าวัด แต่ใจของมัน ศรัทธาและเมตตาตรงนี้แหละคือแก่นแท้ของธรรมธรรมะไม่เคยจำกัดว่าต้องมาจากพระ ต้องมาจากมนุษย์ ต้องเรียนจบธรรมศึกษาชั้นไหน แต่ธรรมะคือสิ่งที่เกิดจากเจตนาบริสุทธิ์ ความเข้าใจ และการลงมือปฏิบัติช้างตัวหนึ่งทำได้ ลิงตัวหนึ่งก็ทำได้ แล้วเราล่ะทำได้ไหม บทสรุปเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในป่าเลไลยก์กับช้างและลิง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเก่าๆ แต่คือภาพสะท้อนของชีวิต ความศรัทธา ความเพียร และความเมตตาเราทุกคนมีโอกาสได้เป็นช้างผู้มั่นคง มีโอกาสได้เป็นลิงผู้กล้าแม้จะเปราะบางจงอย่าดูถูกความพยายามเล็ก ข้อของใคร และอย่าลืมว่าทุกจิตใจที่บริสุทธิ์ คือส่วนหนึ่งของโลกธรรมที่ยิ่งใหญ่ในความเงียบของป่าเลไลยก์มีธรรมะที่กำลังบอกเราว่าอย่าหยุดทำดี แม้ไม่มีใครเห็น